อ่าครับผมเนาะสวัสดี เอฟ ซี ครับผมสวัสดี เอฟ ซี อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นครับเนาะอ่ามื้อนี้ เข้ามาตามแนวทาง ลับจากแดนสะตอครับผมเนาะ ก็ มา มอมอกันเลยทีเดียวโดยพี่น้องเด้อจะลงให้ครับผมเนาะก่อนวันอ่ารัฐบาลให้เพิ่นจะหมุนได้พี่น้องเด้อเพื่อให้เป็นแนวทางครับผมเนาะแจ้งข่าวมาหลายแล้วละโดนแล้ว เนาะ ใครที่ขอในกลุ่มไลน์ได้เพียงเด้อในไลน์ไม่มีกลุ่มหรอกในไลน์ครับผมทักเข้ามาก็ส่งให้แล้วแต่ว่าเพิ่มเติมมาอีกตัวหนึ่งเพิ่นโทรเขามาย้ำพี่น้องว่ามีอีกตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เนาะแต่ว่าผู้ใดที่แอดมินส่งให้ในไลน์ จะยังไม่มีตัวนี้ครับผมเนาะอันนี้มาล่าสุดเลยพี่น้องไอ้รอติดตามครับผม เอาไปต่อครับ เนาะสำหรับเลขลับจากแดนสะตอเด้อพี่น้องฝากตอน เอฟ ซี ครับ เพิ่นว่าไปเอาอยู่ ต้นมะแข้ง อ่าข้ามผู้ไปสามหน่วย อ่า กลับมาเกือบสอดแจ้งมาสั่นพี่น้อง ไอ้เพิ่นบอกจะฟังเนาะอ่าที่ไปที่มาของตัวเลขก็คือเพิ่นก็เว่าให้ฟังนี่แหละครับผมเนาะว่าไปเอาอยู่ อ่าต้นมะแข้งแอดมินก็บ่เคยเห็นนะจ๊ะมะมะแข้ง มะแข้ง มะแข้งไง ว่าสั่นละเนาะ มะแข้งไง ก็เลยว่าอ้าว ก็มานำเสนอให้แอดมิน เนาะแอดมินก็เลยเอามาฝากต่อ เอฟ ซี เพิ่นว่าเพิ่นอ่าอยากสร้างกุฏิพี่น้องสร้างกุฏิถวายพระ พระครูบาอาจารย์เพิ่นนั่นแหละเนาะเพื่อได้โชคได้หมานผู้ใดที่ได้ไป ถ้าได้โชคได้หมานก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ สามตัวครับผมอาจจะหลายคู่เนี่ยพี่น้องสามคู่ เนาะแล้วก็สองตัวแต่ว่าเพิ่นก็มีตัวฟันให้คือกัน เด้อพี่น้อง มีตัวฟันให้คือกันครับ ลับแดนสะตองวดนี้เป็นงวดที่สาม โอ้รถหลายพี่น้องรถหลายแดนมันเรื่องเสื่ออยู่บ่รู้ว่าจะ ได้ยินบ่เนาะ อ่ะ ลับแดนสะตอครับผม งวดที่สองครับผม เพิ่นให้มาพี่น้องเพิ่นจับคู่เอ่อสามตัว ให้อยู่ สี่ชุด เนาะแล้วก็สองตัว ที่แรกให้มาสองชุด แต่ว่าเพิ่มเติมเนาะแอดมินส่งให้อยู่ในในไลน์ในหยังกะ มันจะมีสองชุดสองตัวเนาะ อ่า เพิ่นโทรมาเมื่อคืนนี่พี่น้องว่าเพิ่มให้ เอฟ ซี เพิ่นเด้ออีกตัวหนึงเพิ่นว่าเนาะ ก็เลยว่าเอ้า ก็ ถือว่าเป็นประกาศเพิ่มเติมฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่อ่าอยู่ในไลน์ก็ มาฟังเอาอาจจะว่าบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่น รายงานเข้ามาด่วน เอาพี่น้องชุดแรก ฟังไปนำกัน ชุดแรกครับผม มีแปดมีห้ามีศูนย์ ส่วนมากเพิ่นจะเน้นสามตัวเลยพี่น้อง แปดห้าศูนย์ เนาะสามตัวเลย เนาะแล้วก็ชุดที่สอง ห้าสี่ศูนย์ก็คือคนไปนำกัน เขาเจ้าจะต่างคนต่างเห็นขึ้นว่าเนาะเห็นเลขขึ้นนะนะ อ่าผู้นี้ท่วงว่าจังสั้นผู้นั้นท่วงว่าจังซี่ อ่าบางคนอาจจะเห็นว่าคือหมู่ เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ อ่าห้าสี่สาม อ่าส่วนมากจะจะมีสามชุดนี่แหละพี่น้อง มีแปดห้าศูนย์ห้าสี่ศูนย์ ห้าสี่สาม แล้วก็เพิ่นให้กันอีกตัวหนึ่งห้าสี่แปด เพราะว่าอ่าเลขสามกับเลขแปดมันอาจจะอ่ามาเด้อพี่น้องเด้อ อาจจะตัวเดียวกันจังซี่นะ คือเขาเจ้านั่งสวดเอาแล้วก็เลขที่ขึ้นนำต้นไม้ เพิ่นว่ามาจังซี่ครับ เอาสามตัวย้ำกันอีกครั้งแปดห้าศูนย์ ห้าสี่ศูนย์ แล้วก็ห้าสี่สาม เนาะกันอีกชุดหนึ่งก็คือห้าสี่แปดได้เพียงเด้อ เนาะอ่าแต่ว่าสามตัวนี้ เพิ่นกันเน้นให้อยู่พี่น้องเพิ่นเน้นให้มาอยู่เพิ่นให้วงกลม ตัวที่ว่าเด่นเด่นผู้ใดงบหน่อย ก็คือ ห้าสี่สามครับ อ่าอาจจะเป็นตัวท็อปเลยก็ว่าได้ อ่า ตัวรองมากก็คือแปดห้าศูนย์ครับ เนาะเลขลับจากแดนสะตอ เนาะบ่มีคลิปครับเพราะว่าเพิ่นไม่ออกคลิปเด้อ เนาะสำหรับสองตัว ให้ก็หนานั่นครับสมส่งให้ทีมงานทางไลน์ ให้ เอฟ ซี ทางไลน์ เนาะจะมีเพียงหนึ่งหนึ่ง แล้วก็เจ็ดเจ็ด อ่าหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดเป็นจังไดพี่น้องเพิ่นว่าเห็นชัดชัดชัดก็คือหนึ่งหนึ่งแต่ว่าเจ็ดเจ็ดเพิ่นกันไว้ที่ไปที่มาเนาะ ก็เลยมาเว้ารายละเอียดให้ เอฟ ซี ฟังที่ไปที่มาของตัวเลข สิว่าหลายก็ได้พี่น้องสิว่าบ่หลายก็ได้เนาะสองตัวมีหนึ่งหนึ่งเพิ่นเน้นมาเลย แค่นั้น แล้วก็ เจ็ดเจ็ดเป็นตัวกัน แต่ว่าล่าสุดครับผมอ่าโทรเข้ามาล่าสุดว่า อ่า อ่าสายบุญเพิ่นนั่นแหละญาติธรรมไปนำเพิ่นนั่นแหละเขาเจ้าว่าก่อนจะทำพิธีเห็นเลขเลยเห็นเลขอยู่ต้นต้นมะแข้งเนี่ย เห็นเลขเจ็ดแปดครับผม ไปถึงปั๊บนี่คือเห็นเลขเจ็ดแปดเลยขนาดบ่ทันได้สวดบ่ทันทำพิธีหยังใดๆทั้งสิ้น เขาเจ้าเลยว่าเอาไว้ในเด้อ เจ็ดแปดก็ได้เอาเจ็ดแปดไว้พร้อมแต่ว่าอ่าหลังทำพิธีแล้วบ่มีเลขเจ็ดแปดนี่คือหายจังซี่นะพี่น้องเขาเจ้าเลยกันไว้จักหน่อยอ่าเพิ่นก็เลยโทรบอก ไอ้มินก็เลย อ่ามาเพิ่มเติมให้ทำคลิปให้สำหรับเจ็ดแปดเพราะว่าส่งให้ อ่า เอฟ ซี เบิดสุดโตแล้วแต่บ่มีเพียงเจ็ดแปดครับเนาะจะว่ากัน มาเพิ่มเติมให้ แล้วก็เพิ่นจะเน้นสามตัวพี่น้อง ห้าสี่สามเด้อพี่น้องเด้อคือชุดเน้นเลย ห้าสี่สาม ตัวร่องห้าแปดเอ่อแปดห้าศูนย์ครับ อ่าเนาะ แล้วก็สองตัวฟันไปที่หนึ่งหนึ่งครับ ตัวที่เพิ่นให้วงกลมให้เลย ตัวเน้นเลยล่ะพี่น้องเนาะหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดพี่น้องพิจารณาเอาแต่ว่าเพิ่มเติมล่าสุดก็คือเจ็ดแปด เนาะ อ่าให้พี่น้อง อ่าเห็นตามนั่นครับผม เป็นจังไดก็อย่าลืมครับผมเนาะอ่าเพื่อได้โชคได้หมาน อ่าคนอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาแอดมินส่งให้หมดแล้วแต่ว่า อ่า ท่านเห็นคลิปนี้อาจจะตกใจเพราะว่าอ่า เลขเจ็ดแปดมาใหม่พี่น้องล่าสุดเด้อเนาะ อ่าพี่น้องเขามาเบิ่งคลิปก็คือเอ่อเบิ่งเอาเนาะแคปหน้าจอเอามีตัวเน้นตัวรองครับ เนาะพี่น้องเนาะมีตัวเน้นตัวรอง ให้พี่น้อง เอาไป ฝันก่อน เอาไปนอนเอาไปเพื่อเอาไปฝันเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือชุดเต็มครับตัวเด่นตัวรองตัวเน้นตัววงกลม นี่คือชุดนี้ครับ นะพี่น้องนะ อ่าเอาแคปหน้าจอพี่น้องนะ อ่า จาก เลขลับแดนสะตอครับผม เนาะ เอาแคปหน้าจอครับ อ่าเอาช่องนี้ครับผมแคปหน้าจอขอให้เฮงๆปังๆครับผม อ่า เนาะครับผม โชคโชคมันมันๆเด้อพี่น้องเด้อ เนาะโชคโชคมันมันๆ อ่า อ่าหาเพื่อมีโชคมีหมานำกัน เนาะเอาแคปหน้าจออีกครั้ง อ่าตัวเด่นครับผมนี่คือเจมิน ติ๊กถูกให้เนาะตัวเด่นสองตัวสามตัวนอกนั้นเป็นตัวรองตัวกันหรือว่าพี่น้องจากรูด ก็ได้หมดทุกตัวคือกัน นะครับ อ่า หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดเป็นตัวกันตัวรองพี่น้อง อ่าแคปหน้าจอครับผม อืม เอาอย่าลืมอย่าลืมเด็ดขาดครับเอาสำหรับในเพจเดี๋ยวไอ้มินจะ กลับกล้องให้ดอกเด้อ อ่ะครับผมเห็นกันหรือยังแคปหน้าจอหรือยัง อ่า เลขลับจากแดนสะตอครับผมเพิ่งเปิดเผยมาเห็นแล้วเอาไปเสี่ยงไปฝันนะพี่น้องเด้ออีกบ่กี่มื้อจะออกแล้ว เนาะฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุมทุกคนครับผม